สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมี รถกระบะมานำเสนอเพื่อนๆกัน นะครับ นี่คันนี้เป็น เกียร์ออโต้ด้วยนะครับ นะครับเกียร์ออโต้ common rail นะครับแล้วก็เทอร์โบนะครับ Eco Power Nissan Navara นะครับ ตัวเซเลบิเซเลบิเซเลบิลเซเลเบิล ว่าภาษาอังกฤษเก่งเหลือเกินผมเนี่ย นะครับ ก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลอยู่แล้วนะครับเป็นกระบะนะครับคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเอ็ด นะครับปี สิบเอ็ด แท้นะครับลงในเล่มรุ่นปีคศ สองพันสิบเอ็ด นะครับแล้วก็เป็นสีขาวสีเดิมนะครับ จะมีสีที่ไม่เดิมเนี่ยจะมีแค่กันชนหน้า กับฝากับกันชนหน้านะ กันชนหน้ากับฝากระโปรงนะ ที่เคยทำสีนอกนั้นเนี่ย เป็นรถสีเดิมหมดเลยนะครับเพราะว่าสติกเกอร์เดิมเนี่ยอยู่ครบเลย นี่สติกเกอร์ตรงนี้ก็ยังอยู่ครบนะ นะครับ รถคันนี้นะครับเป็นรถเจ้าของเดียวมือเดียวในเล่มนะ เจ้าของเดียวมือเดียวในเล่มแล้วก็มีกุญแจแท้แบบนี้ให้สองชุดเลยนะครับ กุญแจตัวนี้ มีการขโมยไปแล้วนะครับแล้วก็ตัวฝาท้าย ตัวนี้ ของ Carryboy รุ่น จี สาม นะครับก็เป็นรุ่นที่แพงเหมือนกันนะเพราะว่ามันมีไฟเบรกด้านหลังเป็น แอล อี ดี เป็นแนวเสาตรงนี้กระจกเปิดได้สไลด์หน้าหลังได้ แล้วก็ มีสปอยเลอร์หลังมีมีไฟเบรกหลังมีที่ปัดน้ำฝนหลังแล้วมันล็อกแบบนี่ล็อกอยู่ ปลดล็อก มันล็อกแบบ central lock นะนี่เจ๋งไหมล่ะ ก็คือใช้กุญแจรีโมทอะกดทีเดียวไม่ต้องมานั่งขันล็อกนะ นี่อันนี้เป็นข้อดีของตัว Carryboy รุ่น จี สาม นะครับแล้วก็ คันนี้ตัวกระบะเนี่ยผมเพิ่งจะซีล เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ตัวยางตรงนี้ นะครับที่เห็นหัวเก๋งตรงเนี้ยกับตัว Carryboy เนี่ยเปลี่ยนใหม่เลยนะครับของเดิมเนี่ยน้ำมันรั่วซึม นะครับน้ำมันรั่วซึมเข้าด้านในนะครับก็เลยเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนซีลอะไรให้ใหม่หมดโช้คฝากระโปรงไอ้โช้คฝาท้าย ทำงานได้สมบูรณ์นะครับ จะเลอะหน่อยนะเพราะว่า เอาไปทำเนี่ยหลังคาใหม่เขาเลยต้องยก หลังคาออกแล้วก็ซีลใหม่เปลี่ยนอะไรใหม่แล้วก็ ทางร้านเขาก็เลย ขัดทำความสะอาด อ่าเพดานข้างบนนี้ให้เพราะของเดิมเนี่ยพอมันรั่วซึมใช่ไหมมันก็เกิดอ่าเป็นขึ้นรา อยู่ด้านบนร้านก็ คลีนทำความสะอาดขัด ทำความสะอาดลาให้หมดแล้ว ตอนนี้ก็ไม่มีอะไร แต่มันก็จะเลอะหน่อย เพราะว่าจริงๆ คันนี้ถ้าใครได้ดูติดตามผม ผมเพิ่งจะส่งไปทำสปา ก็ลืมคิดไปแหละ ดันใจร้อนรีบไปสปาก่อน ก่อนที่จะ ไปทำหลังคา เนาะ มันก็เลยเลอะกลับมาเหมือนเดิม แต่เลอะแต่ภายในนะ ก็ไม่เลอะนะครับ แต่ก็ดี ตอนนี้น้ำก็ไม่เข้าลงหัวเก๋งกับตัวแครี่บอยแล้วนะครับ มีพัดลมให้สองตัว อีกตัวหนึ่งเนี่ยหาขามันหัก ก็เลยไว้ในกล่องตัวนี้ให้นะครับ ก็มีพัดลมไว้สำหรับใครไปนั่งหลังนะ แต่ผมว่าไม่เหมาะการนั่งหลังหรอก มันร้อนนะครับ แต่รถเนี่ยผมบอกให้เลยว่าสีเดิมหมดนะครับเนี่ย เพราะว่าตัวมาร์กเดิมเนี่ยยังอยู่หมดเลยนะครับ โอ้ ทำไมเขาไม่สปาข้างในให้ อืม โอเค แน่นหนานะครับ นี่ รถสวยอะรถหมายถึงว่า รถเนี่ยคันนี้มันดีตรงที่ว่าหนึ่งเป็นเจ้าของเดียว มือเดียวในเล่มนะครับ ตั้งแต่ ออกรถเลยนะครับ ไม่ได้หลายเจ้าของ ยางคันนี้รถยางคันนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ ยางยังใหม่อยู่นะ ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ แล้วก็สีขาวเป็นสีเดิมนะครับ สีเดิมสวยงาม ตัวนี้เป็น Open Cab ด้วยนะครับ เอาไปล็อกซะงั้น กุญแจอยู่ไหนแล้วนี่ โอเค โอเค มีตัว กันสาดนะครับ ตัวนี้เป็นโครเมียมนี่ขัดให้จนเงานะ ตอนแรกมันไม่ได้เงาแบบนี้นะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง นะครับ แล้วก็ กระจกนี่ เดิมทั้งคันนะครับ กระจกนิสสันเดิมนะครับ ข้างหน้าก็เหมือนกัน อันนี้เพิ่งจะไป ทำเบาะให้นะครับ เบาะคู่หน้าเนี่ย ตอนแรกถ้าใครได้เห็นเนี่ย มันจะเริ่มลอกตรงแก้มเนาะ แต่ว่า ยังไม่สุดนะ ตัวเบาะเดิมไม่สุด ก็ มันก็มีลอกบ้างหนังตามการใช้งาน ก็เลยเนี่ยหุ้มเบาะให้ใหม่นะครับ หุ้มแบบ วี ไอ พี เลยนะ นุ่มมาก นุ่มนั่งสบายเลยแหละนะครับ ทั้ง คนขับแล้วก็ ผู้นั่งหน้านะครับ เบาะก็เป็น Open Cab แบบนี้ ก็อาศัยนั่งหลังได้นิดหน่อยนะครับ เน้นข้างหน้าแล้วกัน แล้วก็ภายในเนี่ยก็คือสปาให้หมดแล้ว ทำความสะอาดให้ใหม่หมดเลยนะครับ ด้านในนะครับ อันนี้กระจกมองข้างรุ่นนี้ปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะ แล้วก็ตัวเปิด ฝาน้ำมัน ก็เป็นไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะ นี่กดเปิดฝาน้ำมันไฟฟ้า เครื่องเสียงมีมาให้เรียบร้อยนะ วิทยุ ซี ดี นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ แอร์หนาว คันนี้แอร์หนาวบอกให้เลย เกียร์เป็นออโต้ มี overdrive นะครับ ใครสายสบายนี่ก็ไปเลยนะครับ เกียร์ออโต้ นะครับ เก็บของได้เยอะนะครับ แล้วก็เนี่ย ประกันยังมีเหลือนะ แต่น่าจะหมดอีกไม่กี่เดือนนะครับ สมุดคู่มือ ยังอยู่เลยนะ คู่มือรถยังอยู่นะครับ แกะก็จะเปิดได้แบบนี้นะนี่ แล้วก็อ่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นแอร์แบ็กคู่นะซ้ายขวาเลยมีแอร์แบ็ก นะครับกระจกมองข้างนี่ตัดแสงออโต้นะคือสมัยก่อนก็ถือว่าเจ๋งนะ มีกระจกตัดแสงออโต้นี่มีช่องเก็บแว่น ไฟติดส่องสว่างหมดนะครับ รถภายในสะอาดสะอ้านนะครับเพราะว่าทำความสะอาดให้หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดู สตาร์ทเครื่องยนต์ดีกว่า ไฟเครื่องต้องติดนะครับ หลังจากสตาร์ทไฟเครื่องต้องดับอันนี้สมบูรณ์นะครับ นี่มันจะขึ้นว่า oil good นะครับนี่ นะคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ นี่ขึ้นมาละ สองแสนเจ็ดหมื่นหกพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่กิโลนะครับ น้ำมันเติมไม่เต็มถังแล้วความร้อนทุกอย่างปกตินะครับรถควันไม่ดำนะครับ เร่งได้เลยนะครับควันไม่ไหล นะครับ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงหน้านี่ทำความสะอาดให้หมดนะ นี่ก็คลีนให้เรียบร้อยแล้วสะอาดสะอาดตามซอกตามซอกเนี่ยคือ ใหม่นะครับ แล้วก็แผงประตูก็ฟอกให้ใหม่แล้วกระจกไฟฟ้าซ้ายขวามีเซ็นทรัลล็อกนะครับ เดี๋ยวไปดู ห้องเครื่องกันดีกว่า ครับ ยางยังใหม่นะครับ สองพันยี่สิบสี่นะครับ ไฟหน้าเป็นหลอด แอล อี ดี แล้วนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูดีกว่า จะได้เห็น พวกไฟฟ้าทั้งคันเนาะ มีสปอตไลท์ด้วยคันนี้ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี มีสปอตไลท์ด้วยนะ อันนี้ด้านหน้านะครับ มีอินเตอร์อยู่ด้านหน้า เดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงนะ มีมือเดียว แล้วฝากระโปรงกระบะเนี่ยเป็นอะไรที่โคตรหนัก เดี๋ยวกันนะ ไม่ถนัดเลย ถือกล้องด้วยโอเค ขออนุญาต โอเค เครื่องยนต์นะครับ สมบูรณ์นะครับ อันนี้สติ๊กเกอร์เดิมเดิมหมดเลยนะ แล้วก็นี่ทำแอร์เมื่อปีหกเจ็ดนะเปลี่ยน blower แอร์เติมน้ำยาเพราะฉะนั้นแอร์ใช้ได้แบตเตอรี่ก็เดือนสิบสองปีหกเจ็ดนะ แบตยังสมบูรณ์นะครับ รถก็เรียบร้อยดี อืม ค่ะนะครับ มาดูข้างนี้บ้างนะครับ ตรงนี้เป็นช่องใส่ของใส่ขวดน้ำใส่อะไรนะครับเปิดไม่ค่อยเป็นผม นี่เบาะหนัง ก็ นั่งได้อยู่นะ เป็นคนตัวเล็กๆหน่อยนะครับมีเบาะมีที่พิงมาให้เรียบร้อยแล้วเดิมๆเนี่ยเบาะไม่เคยนั่งเลยอันนี้หนังเดิมเลยนะ ข้างใต้ก็เครื่องมืออะไรก็ยังอยู่นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็พรม นะครับข้างใน ยังสะอาดสะอ้านอยู่นะครับปูให้สองชั้นเลย นะครับเนี่ยเบาะเบาะใหม่ๆนุ่มๆนะครับ ประมาณนี้ ปึ้งปึ้งปึ้ง มา ก็ รายละเอียดคันนี้ก็ประมาณนี้นะ แล้วก็คือผมพยายามทำเก็บรายละเอียดให้ให้ครบแล้วนะ อาจจะมีลูกค้าคนที่ซื้ออาจต้องไปเก็บบ้างถ้าเกิดชอบนะเมื่อกี้เปิดไฟเปิดฝาน้ำมันมาเนี่ย ฝาเรียบร้อยแล้วเติมดีเซล นะครับ ข้างล่างข้างในก็มีแม็กไลเนอร์อยู่ถ้าไม่ชอบหลังคาก็ไปถอดออกได้นะมันก็มีคนรับซื้อนะร้านที่ผมไปทำเนี่ยเขาก็รับซื้อหลังคาอยู่ แต่ผมว่าติดไว้มันก็ดีนะใส่ของใส่ของได้มันก็ กันขโมยได้บ้างนะครับ ประมาณนี้นะครับ คันนี้เนี่ย ผมต้องบอกแบบนี้ครับว่าเออมีเซ็นเซอร์ถอยให้ด้วยนะมีมีกันชนหลัง นะครับมีเซ็นเซอร์ถอยให้เรียบร้อยนะครับทะเบียนก็เลขสวยอยู่นะสี่ห้าศูนย์เจ็ดคันนี้ต้องบอกว่า จริงๆผมมาถ่ายคลิปวันนี้เนี่ยไม่ใช่อะไรนะพอดีรถมันกำลังเก็บรายละเอียดอยู่แต่ว่า มี น้องโทรมา มาดูรถเมื่อวานแล้วก็จองเรียบร้อยแล้ว <laughs> ไวเหลือเกิน ยังไม่ทันเปิดการขายเลย นะครับแต่ก็อยากถ่ายคลิปไว้ลงเพื่อให้อ่า เห็นว่าเออ มีการทำอะไรไปบ้างเกี่ยวกับเวลาเราได้รถมานะ แล้วก็ถ้าใครสนใจ มันก็ไปแล้ว <laughs> แต่มีมีมีคันอื่นมีคันอื่นนี่มี Austin Mini Moke นะ แล้วก็มี Honda Odyssey คันนี้ชุดแต่ง ญี่ปุ่นนะของคีสำนักเคนมั้งนะจำไม่ผิด นี่ผมล้างขัดเคลือบสีให้ใหม่ละ นะครับคันนี้ของแต่งค่อนข้างเยอะแล้วก็ชุดแต่งเป็นของแท้ญี่ปุ่นเลย ล้อก็หลายตังค์แล้วครับนี่สเกิร์ตด้านข้าง คือรถสวยนะครับแต่ว่า ไม่ได้โหลดเตี้ยมากนะเพราะว่าเน้นใช้งานนะ คันนี้ก็ไม่แพงแสนต้นๆนะครับเดี๋ยวถ้าใครสนใจก็ เดี๋ยวผมถ่ายคลิปวิดีโอให้ทีหนึ่ง ภายในสะอาดสะอ้านแน่นอนนะครับนี่ ภายในสะอาดนะ เผื่อใครอยากได้รถครอบครัวไว้ใช้ราคาแสนกว่าบาทอะราคาเท่ากับแจ๊สอะแต่คุณได้รถแบบเจ็ดที่นั่งนะครับด้านหลังเนี่ยก็คือ นี่เบาะยังสวยนะนี่เบาะยังสวยนะ ผ้าเดิมหนังผมชอบเบาะนะเบาะผ้าเดิมอย่างเงี้ยผมชอบ ไม่เป็นไรถ่ายถ่ายกระบะมาติดคันนี้แต่คันนี้ยังไม่มีใครจองแต่ถ้าใครสนใจก็โทรสอบถามได้นะศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนะครับ สำหรับ Honda Odyssey แต่ง วี ไอ พี คันนี้ สีสวยครับสีน้ำตาล ดูฝาท้ายก่อน ข้างหลังก็กว้างนะ มีเบาะนะ เบาะอยู่ข้างในนี่นะ มันซ่อนอยู่นะครับ ก็พับออกมาได้ หรือจะขนของแบบนี้ก็ได้นะครับ โอเค แล้วก็มีโตต้าไฟฟ้าฮาโม มีเบนซ์สมาร์ทนะครับ ฟอร์ทู นะครับ คาบิโอเลตคันนี้เป็นหลังคาเปิดไฟฟ้าด้วย นะครับ แล้วก็มีแคนแอมนี่ติดจองเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอพี่เขามารับนะครับ เอสคาโก้ นะครับ ยังอยู่ ประมาณนี้นะครับสำหรับนาวาร่าคันนี้ใครพลาดก็ ขอแสดงความเสียใจด้วย <laughs> รถจะไม่ทันลงขายจริงๆกำลังเก็บงานเก็บรายละเอียดอยู่ก็โดนติดจองเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณที่ติดตามกันแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ